ในยามเช้าตรู่ แสงแดดยังไม่ทันส่องเต็มที่ แต่ควันหอมๆ จากเตาถ่านของร้านหมูปิ้งก็ลอยฟุ้งไปทั่วริมทาง กลิ่นหมูปิ้งที่ถูกพลิกกลับไปกลับมาบนเตาแดงๆ ผสมกับกลิ่นข้าวเหนียวร้อนๆ ทำให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาอดใจไม่ได้ที่จะหันมามอง ร้านหมูปิ้งแห่งนี้เป็นเพียงร้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมถนนใกล้โรงเรียนและตลาด มีโต๊ะพับเก่าๆ วางเรียงกันสำหรับลูกค้าที่อยากนั่งกิน เด็กนักเรียนในชุดนักเรียนเรียบร้อยพากันมายืนต่อแถวรอซื้อหมูปิ้งกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก่อนเข้าเรียน บางคนถือแบงค์20บางคนควักเหรียญบาทส่งให้แม่ค้าสาวใจดีอย่างเกรงใจ เพราะรู้ว่าเงินอาจไม่พอ แต่สุดใจเพียงแค่ยิ้มแล้วหยิบหมูปิ้งเพิ่มให้อีกไม้ เอาไปเถอะลูก กินอิ่มๆ จะได้มีแรงไปเรียน เธอพูดพลางยิ้มให้เด็กนักเรียนที่ยกมือไหว้ขอบคุณ วิเชียรสามีของสุดใจยืนอยู่ข้างๆ คอยพัดเตาไม่ให้ไฟแรงเกินไป มือขวาจับแหนบคีบหมูปิ้ง มือซ้ายถือถุงพลาสติกคอยใส่ข้าวเหนียวให้ลูกค้า ทั้งสองทำงานเข้าขากันดี แม้ชีวิตจะลำบาก แต่พวกเขาก็ไม่เคยบ่น ที่ริมถนนตรงหน้าร้านมีรถมอเตอร์ไซค์ของคนทำงานจอดเรียงกัน บางคนแวะซื้อหมูปิ้งรีบกินก่อนจะไปยังที่ทำงานของตน ฝั่งตรงข้ามมีต้นมะขามใหญ่ให้ร่มเงา ม้านั่งไม้เก่าๆ ใต้ต้นมะขามมักมีคนงานก่อสร้างหรือคนเร่ร่อนมานั่งพักกินข้าว บางครั้งพวกเขาก็ได้รับหมูปิ้งจากสุดใจไปกินฟรีๆ และแน่นอนรวมถึงชายชราเร่ร่อนที่มักจะมานั่งเงียบๆ อยู่ข้างร้านหมูปิ้งทุกเช้า สุดใจจะยื่นถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งให้เขาเสมอ ตาเอาไปกินนะ ไม่ต้องเกรงใจ ชายชราเงยหน้ามองสุดใจ ดวงตาซาบซึ้ง แต่ไม่กล้าพูดอะไรมากนัก ได้แต่ยิ้มบางๆ และยกมือไหว้ขอบคุณ ร้านหมูปิ้งของสุดใจอาจไม่ใช่ร้านใหญ่โต ไม่ได้ทำกำไรมหาศาล แต่ที่นี่มีน้ำใจอบอวลอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์จรจัดที่หิวโหย สุดใจมักจะแบ่งปันเสมอ แม้จะอยู่ในสังคมที่วุ่นวายและเศรษฐกิจฝืดเคือง แต่ร้านหมูปิ้งเล็กๆ แห่งนี้กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เงินซื้อไม่ได้ สุดใจขายหมูปิ้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนประถมแห่งนี้มานานกว่า 5 ปีแล้ว แต่ไม่เคยเจอชายชราเร่ร่อนคนนี้มาก่อน เขาเป็นชายชราวัย 70 ปี รูปร่างผอมสูง ผมหงอกขาว สวมเสื้อผ้าเก่าๆสกปรก เมื่อสุดใจเห็นชายชราเร่ร่อนก็เกิดความสงสาร ทำให้เธอหวนคิดถึงพ่อที่ตายไปเมื่อหลายปีก่อน ทุกครั้งที่คิดถึงแต่หน้าพ่อ สุดใจก็อยากทำแต่ความดี ด้วยหวังว่าความดีและบุญกุศลที่เธอทำจะส่งผลบุญไปถึงพ่อที่อยู่บนสวรรค์ พ่อของเธอเป็นคนใจดีและรักลูกมาก แต่โชคชะตาก็มาพรากชีวิตพ่อของเธอไปในวันหนึ่งด้วยอุบัติเหตุทางถนน เมื่อเสาหลักของครอบครัวเป็นอันต้องจากไปอย่างกระทันหัน ชีวิตของสุดใจก็ต้องพบเจอกับความยากลำบาก เพราะในตอนนั้นเธอมีอายุเพียง 16 ปี ด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน เมื่อไม่มีพ่อ เธอก็ไม่มีญาติที่ไหนที่จะมาดูแลเธอกับน้องสองคน พ่อแม่ที่ให้กำเนิดก็ได้เลิกลากับพ่อ และทิ้งเธอกับน้องไปแต่งงานมีครอบครัวใหม่ตั้งแต่เธอยังเด็ก ปู่ย่าตายายก็เสียไปนานแล้วเช่นกัน สุดใจต้องออกจากโรงเรียนเพื่อไปทำงานหาเงินเลี้ยงตนเองกับน้องสองคน และด้วยความขยันอดทนของสุดใจ เธอก็สามารถส่งเสียน้องให้เรียนจบได้ เมื่ออายุได้ 20 ปี สุดใจจึงได้พบกับวิเชียร เขาเป็นคนดีและก็รักสุดใจมาก ทั้งสองตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วยกันทำมาหากิน และมายึดอาชีพขายหมูปิ้ง จนทำให้มีรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่ต้องลำบาก อดมื้อกินมื้อเหมือนในอดีต เช้าวันนั้นเป็นอีกวันที่สุดใจเห็นชายชราเร่ร่อน เดินหาเก็บขยะเพื่อนำไปขายพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินประทังชีวิต สุดใจหยิบหมูปิ้งกับข้าวเหนียวใส่ถุง แล้วเดินไปหาชายชรา ส่งหมูปิ้งพร้อมข้าวเหนียวให้ชายชราได้กิน คุณตาคะ กินข้าวมาหรือยัง เอานี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้ะ หนูให้ ชายชราแม้จะดูมีความหยิ่งยโส แต่ก็ยอมรับเอาน้ำใจจากแม่ค้าหมูปิ้ง แล้วกล่าวขอบคุณพร้อมกับอวยพรให้เธอร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป คุณตาชื่ออะไรคะ ทำไมถึงได้มาเป็นคนเร่ร่อนแบบนี้ สุดใจ อดไม่ได้ที่จะสอบถามความเป็นมาของชายชรา ชายชรานิ่งเงียบ ราวกับกำลังรู้สึกอับอายที่จะเปิดเผยชื่อและประวัติความเป็นมาของตนให้คนอื่นรับรู้ แต่เพราะเห็นว่าแม่ค้าหมูปิ้งเป็นคนจิตใจดี พูดจาอ่อนน้อมอ่อนหวาน ไม่รังเกียจชายชราเร่ร่อนอย่างแก ชายชราจึงได้เล่าประวัติความเป็นมาของตนให้แม่ค้าหมูปิ้งได้รับรู้ เดิมทีชายชรามีชื่อว่าถวิล เป็นอดีตข้าราชการครู ในตอนหนุ่มเคยมีภรรยาหลายคน แต่เมื่อล้มป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีก เดินเหินไม่สะดวก ก็ไม่มีคนดูแล ถูกทอดทิ้งแม้แต่ลูกแท้ๆก็ไม่สนใจ จึงทำให้เขาต้องกลายมาเป็นคนเร่ร่อนในที่สุด สุดใจนั่งฟังเรื่องราวของชายชราด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเห็นใจและสะเทือนใจในชะตากรรมของชายชราตรงหน้า คุณตาเคยเป็นครูเหรอคะ สุดใจถามด้วยความแปลกใจ ตาถวิลพยักหน้าช้าๆ ตาเคยเป็นครูโรงเรียนมัธยม เคยสอนวิชาภาษาไทยมาตั้งหลายปี เขายิ้มบางๆ เมื่อนึกถึงอดีต แต่พอล้มป่วยสอนไม่ได้ก็เลยต้องลาออกจากครู สุดใจถอนหายใจเบาๆ เธออดคิดไม่ได้ว่าคนที่เคยมีเกียรติและคุณูปการต่อสังคมอย่างลุงถวิล ทำไมถึงต้องมามีชะตากรรมเช่นนี้ แล้วภรรยากับลูกๆของลุงล่ะคะ สีหน้าของตาถวิลเศร้าลง เขามองไปไกลราวกับมองหาภาพในอดีตที่เลือนลาง เมื่อตอนหนุ่มๆ ตาเคยมีเมียหลายคน แต่เมื่อตาล้มป่วย ก็ไม่มีเมียคนไหนที่จะรับดูแลตา มันคงเป็นกรรมของตาที่เจ้าชู้นั่นแหละ แล้วลูกล่ะคะ ไปไหน ชายชราหัวเราะแห้งๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงปลงตก ก็เหมือนกัน พอตาป่วยเดินไม่ได้ ลูกก็ไม่อยากดูแลให้เป็นภาระ ต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง ทิ้งให้ตาต้องอยู่คนเดียว สุดใจรู้สึกเจ็บปวดแทน แม้เธอจะเคยลำบากมาก แต่เธอเองก็ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัว การที่ลูกหลานไม่สนใจพ่อของตัวเองเช่นนี้ มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน คุณตาเลยต้องมาเร่ร่อนแบบนี้เหรอคะ ตาถวิลพยักหน้า ใช่ ไม่มีบ้าน ไม่มีใครให้พึ่งพา เงินที่เก็บมาก็หมดไปกับการรักษาตัวเองตอนป่วย สุดใจมองชายชราตรงหน้า เธอรู้ดีว่าคงช่วยอะไรเขาได้ไม่มากนัก แต่เธอก็ไม่อยากเห็นชายชราต้องเร่ร่อนไร้ที่อยู่และคนดูแลอยู่แบบนี้ เธอจึงตัดสินใจที่จะรับดูแลชายชรา ถ้างั้นคุณตาไปอยู่กับหนูไหมคะ หนูจะดูแลคุณตาเอง มันจะดีหรือหนู ตากลัวจะไปเป็นภาระของหนูเปล่าๆ อีกอย่างตาก็เป็นเพียงคนเร่ร่อน ไม่ใช่ญาติที่ไหนของหนูเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถึงหนูจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็พอช่วยได้บ้าง ที่บ้านหนูก็มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง พอให้คุณตาอาศัยอยู่ได้ คุณตาจะได้ไม่ต้องมาเร่ร่อนตากแดดตากฝนแบบนี้ ขอบใจหนูมากนะ หนูช่างประเสริฐจริงๆ ถ้าลูกของตาดีเหมือนหนู ตาคงไม่ต้องมาเร่ร่อนแบบนี้ หลังจากนั้นสุดใจก็พาตาถวิลไปอยู่ด้วยที่บ้าน บ้านของเธอเป็นบ้านเก่าสองชั้น ซึ่งเป็นบ้านที่เธอเช่าอาศัยอยู่กับสามี ไม่ได้หลังโตอะไรมาก แต่ก็พออยู่กันอย่างอบอุ่นได้ สามีของสุดใจไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ ที่จะพาชายชราเร่ร่อนมาอยู่ด้วย กลัวว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในภายหลัง แต่สุดใจก็เป็นคนมองโลกในแง่ดี เธอแค่อยากช่วยคนแก่เอาบุญ ตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์ได้3 เดือน อยากทำบุญเพื่อให้ลูกที่เกิดมามีคนรัก มีคนเมตตา และอายุมั่นขวัญยืน สามีจึงตามใจเธอ แม้ในใจจะยังกังวลอยู่บ้าง ตาถวิลซาบซึ้งในน้ำใจของสุดใจอย่างมาก เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้รับการดูแลจากใครอีก หลังจากที่ถูกทอดทิ้งอย่างโดดเดี่ยวในช่วงบั้นปลายของชีวิต สุดใจดูแลตาถวิลเป็นอย่างดี ไม่เคยปล่อยปละละเลย เมื่อไหร่ที่ตาถวิลไม่สบาย เธอก็จะพาไปหาหมอทุกครั้ง ตาถวิลป่วยหลายโรค ทั้งความดัน เบาหวาน และล่าสุดก็พบว่ามีมะเร็งแทรกซ้อน อาการของชายชราแย่ลงทุกวัน ทำให้สุดใจรู้สึกใจหาย เพราะยิ่งอยู่ด้วยกันนานปี ก็ยิ่งรู้สึกผูกพันเหมือนพ่อลูก เวลาผ่านไปในวันหนึ่ง อากาศยามเช้าเย็นสบาย ตาถวิลรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย จึงออกมาเดินเล่นที่หน้าบ้าน ลมโชยอ่อนๆพัดผ่านทำให้ชายชรารู้สึกผ่อนคลาย เขาเดินเตาะแตะไปตามถนนในหมู่บ้าน สายตาเหลือบไปเห็นคนขายลอตเตอรี่นั่งอยู่ริมทาง ใบหน้าของแม่ค้าเต็มไปด้วยร่องรอยของความเหนื่อยล้า ป้าขายดีไหม ตาถวิลเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา แม่ค้าลอตเตอรี่เงยหน้าขึ้นมอง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ไม่ดีเลยตา เหลืออีกหลายใบแน่ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออกแล้ว ไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือเปล่า ตาช่วยซื้อหน่อยสิ ตาถวิลรู้สึกสงสารจึงตัดสินใจช่วยซื้อ เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบเอาเหรียญและธนบัตรเก่าๆออกมารวมกันได้พอดีสำหรับซื้อลอตเตอรี่สองใบ เอามาสองใบก็แล้วกัน ถือว่าอุดหนุน เอาเลขตัวไหนจ๊ะตา แม่ค้าลอตเตอรี่ถาม เอาใบไหนก็ได้แม่ค้าหยิบมาเลย แม่ค้าจึงหยิบลอตเตอรี่ให้สองใบพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณมากนะตา ขอให้โชคดี ถูกรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านนะ ตาถวิลหัวเราะเบาๆ ลุงแก่ปูนนี้แล้วจะไปหวังอะไรกับโชคกันล่ะ ฮ่าฮ่า เป็นธรรมดา คนมันจะมีโชค อะไรก็หยุดไม่อยู่ บ่ายวันนั้นซึ่งเป็นวันหวยออก ตาถวิลก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าจอทีวี ขณะที่สุดใจกับสามีกำลังช่วยกันเสียบเนื้อหมูเอาไว้ปิ้งขาย พร้อมกับลุ้นหวยตามไปด้วย ทั้งสองแม้จะไม่ชอบเล่นการพนัน แต่เรื่องหวยก็มีเล่นกันอยู่บ้าง ให้พอได้ลุ้นกับเขาบ้าง5 บาท 10 บาท ตาถวิลหูตาไม่ค่อยดี จึงเอาลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ส่งให้วิเชียรช่วยลุ้นรางวัลให้
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 เลขที่ออก 025873 025873
ทั้งสามนั่งลุ้นรางวัลกันจนตัวแข็ง และเมื่อผลประกาศรางวัลที่หนึ่งออกมา วิเชียรก็ร้องขึ้นด้วยความดีใจ ราวกับว่าลอตเตอรี่ใบนั้นเป็นของตนเอง ตาถวิลถูกรางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน ตาถวิลถูกรางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน จริงเหรือพี่วิเชียรล้อเล่นกันหรือเปล่า สุดใจถามอย่างไม่ค่อยเชื่อนัก คิดว่าสามีจะอำเล่น จริงสิ นี่ดู เมื่อวิเชียรเอาลอตเตอรี่ให้สุดใจดู และตรวจซ้ำจนแน่ใจ ทั้งสามก็พากันดีใจกระโดดโลดเต้น ร้องกันลั่นบ้าน สุดใจหันมาหาตาถวิล เธอทั้งดีใจและไม่อยากเชื่อว่าโชคชะตาของชายชราเร่ร่อนจะพลิกผันแบบนี้ เธอจับมือตาถวิลแน่น น้ำตาคลอเบ้า ตา หนูดีใจด้วยนะ ต่อไปนี้ตาจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว ชายชราหัวเราะทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะเงินที่ถูกรางวัล แต่มันคือความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ตาก็ดีใจเหมือนกัน ไม่อยากเชื่อว่าจะถูกหวยกับเขา ตาเคยคิดว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อบ้านให้หนูสักหลัง เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของหนูที่ดูแลตามาเป็นอย่างดี วันนี้ฝันของตาเป็นจริงแล้ว ตาคงได้นอนตายตาหลับแล้วล่ะ สุดใจกับสามีพากันกอดตาถวิลร้องไห้ด้วยความดีใจ นี่คงเป็นผลบุญที่เธอทำและส่งผลให้เธอแบบไม่ต้องรอชาติหน้า แต่ใครจะรู้ล่ะว่าความโชคดีมักแฝงมาด้วยความโชคร้ายเสมอ ข่าวการถูกรางวัลที่หนึ่งของตาถวิลดังไปทั่วประเทศ ทำให้ลูกชายของตาถวิลได้รับข่าวนี้ด้วย จึงรีบออกตามหาพ่อในทันที ลูกชายของตาถวิลเป็นตำรวจ ท่าทางวางอำนาจ พูดจาเสียงดัง เขาเดินทางมาที่บ้านของสุดใจ เพื่อจะขอรับพ่อกลับไปดูแล โดยที่ผ่านมาอ้างว่าออกตามหาพ่อมาโดยตลอด แต่ไม่เจอ พอได้ข่าวจึงรีบมารับพ่อไปดูแล โดยไม่เกี่ยวกับที่พ่อถูกรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านบาทแต่อย่างใด พ่อ ผมตามหาพ่อตั้งนาน ที่แท้พ่อก็มาอยู่ที่นี่เอง ผมเป็นห่วงพ่อมาโดยตลอด เมื่อก่อนผมไม่ค่อยมีเวลาดูแลพ่อเลย ผมขอโทษพ่อด้วย พ่อกลับไปอยู่กับผมนะ ต่อไปนี้ผมจะดูแลพ่อเอง ลูกชายของตาถวิลพูดด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน ทำให้ชายชราเกิดความใจอ่อน สุดใจใบหน้าเศร้าสลดขึ้นมาทันที เธอไม่ได้เสียดายเงิน12 ล้านจากชายชรา แต่เธอคงจะอดคิดถึงชายชราไม่ได้ ที่จะต้องจากเธอไปอยู่กับครอบครัวที่แท้จริง ตาถวิลไม่ได้เจอหน้าลูกชายมานาน เมื่อลูกชายมาหาและจะรับไปอยู่ด้วยก็ดีใจจนลืมคนที่คอยให้ข้าวให้น้ำและให้ที่พัก และลืมคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะซื้อบ้านให้สุดใจสักหลัง หลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ไปพ่อขึ้นรถ ไปอยู่กับผม ลูกชายของตาถวิลรีบผลักพ่อขึ้นรถเก๋งฟอร์จูเนอร์แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ยอมปล่อยให้พ่อได้มีเวลาล่ำลาสุดใจกับสามีเลย ขณะที่สุดใจยังคงยืนมองชายชราจากไปจนลับสายตา ทำใจเถอะ ดีแล้วแหละ ที่ตาเขาไปอยู่กับลูกกับหลานจริงๆ วิเชียรโอบปลอบภรรยา แม้ในใจจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเลยจริงๆ เขาอุตส่าห์ดูแลชายชรามาเป็นอย่างดี ป่วยก็พาไปหาหมอ หมดเงินค่ารถค่ารักษาก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรตอบแทนเลยสักบาทเดียว มันเหมือนความดีที่สร้างมาทั้งหมด โดนคนอื่นมาชุบมือเปิบไปแบบง่ายๆ สุดใจกับสามียังคงขายหมูปิ้งเหมือนเดิม เธอคิดในใจเสมอว่า ความดีทำแล้วไม่ต้องหวังผลตอบแทน ทำแล้วใจมีความสุขก็พอ สุดใจกับสามีขายหมูปิ้งจนเกือบลืมชายชราไปแล้ว แต่หลังจากนั้นผ่านไปไม่นาน ก็ได้ทราบข่าวว่าตาถวิลอาการป่วยหนัก และก็เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา น่าสงสารคุณตานะคะ สุดใจพูดกับสามี และได้แต่ทอดถอนใจ สงสารชายชราที่อุตส่าห์ถูกรางวัลลอตเตอรี่12 ล้าน แทนที่จะได้อยู่ใช้เงินอย่างสุขสบายในบั้นปลายชีวิต กลับต้องมาด่วนตายเสียก่อน ส่วนเงิน12 ล้านบาทนั้น ก็คงตกเป็นของลูกชายของตาถวิลที่มาชุบมือเปิบไปแบบหน้าด้านๆ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ต่อให้กองอยู่ตรงหน้า เราก็ไม่ได้มันอยู่ดี สุดใจพูดกับสามี ทั้งสองได้แต่ปลอบใจกัน หลังจากนั้นก็ตั้งใจมุ่งมั่นทำมาค้าขาย หาเงินจากน้ำพักน้ำแรง ดีกว่าหวังรวยทางลัดจากโชคลาภ คนที่ทำความดีนั้น ก็ย่อมได้รับความดีตอบแทนเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าจะได้มากหรือได้น้อย ได้เร็วหรือได้ช้า มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ความดีความมีน้ำใจรู้จักให้รู้จักแบ่งปันของสุดใจ ก็ทำให้ร้านหมูปิ้งของเธอขายดีขึ้นทุกวัน ความขยันบวกกับการประหยัดอดออม ก็ทำให้สุดใจมีเงินซื้อที่สร้างบ้าน มีเงินซื้อรถกระบะ และมีเงินซื้อทองใส่เพื่อมอบให้เป็นรางวัลชีวิต ทว่าอีกด้านหนึ่ง ทางด้านลูกชายของตาถวิลก็ต้องพบกับกงกรรมกงเกวียนของตัวเอง ต่อให้เขาโชคดีได้ลาภลอยก้อนใหญ่จากพ่อ เขาก็ไม่ได้ใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุข เพราะต้องมาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ ทำให้กลายเป็นคนพิการ เงินที่มีก็ต้องเอามารักษาตัวเอง แม้แต่บ้านรถก็ต้องขาย สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต